นี่ผอมเลยใช่ไหม
ผอมเลยใส่เสื้อเลยก็ใส่เสื้อ
เราจะถูกจะแพงเราก็แดงไว้ก่อนนะครับผม
สีแดง เปียกอันนี้เปียกไหม
เอานี่แห้งเอา อันนี้เปียก
พอไหมเดี๋ยวเราจะไม่เป็นอยู่ด้วยเลือกได้ไหมเมย์ว่ายน้ำเป็นอยู่ที่ยูเดี๋ยวเมย์จะผลักยูไปไกลๆ แล้วแล้วป้าก็ว่าไม่เป็นนะป้าก็ผลักผลักอีกฝั่งนึง มันน่ากลัวมากเลย พูดเหมือนหน้าตาเลยวะเนี่ย
อันนี้คือเดี๋ยว จะขนน้ำขึ้นเรือ
รอบแรก ลำละสิบ รอบสองคุณเอาคนอีกสิบแล้วก็เรืออีกลำนึงก็ขนของ เพราะนั้นเอาเอาคนขึ้นก่อน
ทุกคนก่อนเพราะนั้นเดี๋ยวฝากวินาทีประสานยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นเรียกขึ้น
ขึ้นก่อนยี่สิบยี่สิบคน อ่าคนขึ้นก่อนยี่สิบเลยครับ
เนาะ
ครับยูทูบเบอร์ลงมาลงมาก่อนดิลงมาลง
แล้วแล้วน้ำแล้วอ๋อเดี๋ยวค่อยมาขนเอาน้ำใช่ไหม
มีเรือสองลำขึ้นขึ้นไปสองรอบรอบแรกคนยี่สิบรอบที่สองคนสิบกับกับของอีก
อ๋อ
เรือสองลำ เรือมันนั่งได้ลำละ
เลย ปลอดภัย ถ้าอยู่กับลุงว่าป้าว่ายังไม่เป็นต้องอยู่กับลุง
เอา
จะมีห่วงยาง
ฮะ
ลุงว่า
จะว่ายังไง
จะมีเสือสู้ชีพแล้วก็จะมีห่วงยางไปไปน้ำเด้อ
ของข่อยเซฟสองชั้น
ได้ไหมเนี่ย ติดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
เล่นอะไรกันบ่ได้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 
คนไม่ได้บ่ บ่ไม่ลุงคนไม่ได้บ่
<laughs> บ่ได้บ่ได้ เอาผู้หญิงไม่ขึ้นเรือเลยโน่นเขาไปขึ้นเรือกันแล้วไปก่อนเลยผู้หญิงอ่ะ
นี่ก็ถอดให้เขาซะเดี๋ยวนี้ท่าน ถอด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  โอ้ยยังอยากได้อยู่
คอยไว้คอยไว้หน้าผมเป็น
ไหวเป็นเดี๋ยวสิซอยดอก
เอาไปไป จะไปไหม
เรื่อง
ไปก็รีบๆครับอย่ามัวแต่ถ่ายครับไปเลย ฮะ ก็เดี๋ยวก็เอาขนน้ำไง
ผู้หญิงไปก่อนเนี่ยเหรอ
ผู้หญิงไปก่อนผู้หญิงไปก่อนผู้ชายต้องขนน้ำ
เอาผู้หญิง ไปก่อนแล้วก็ standby ขนน้ำสักห้าหกคนสิบคนสิบคนใช่ไหม
เออสิบคนอ่ะ สิบคนเพราะว่าเรืออีกลำหนึ่งอ่ะสิบคน
ผมอยู่ผมอยู่ ผมอยู่ครับผมอยู่ผมอยู่
อีกลำหนึ่งอ่ะสิบคน
หญิงไปทำไม
เออไปกับผู้หญิงก่อนไปเจ้า เออดูแลเอาดูแล take care ผู้หญิงอะพี่
ล้มเดี๋ยวล้มพี่น้ำตรงกลาง ถ้ามันเอียงฝั่งไหนพี่ก็พี่
ไปไปไป
เออเออ
น้ำใช่ไหม ครับครับ
ครับเดี๋ยวจะขนน้ำครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้ก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวดูแลให้ครับ
นี่แท้นะพยายามปวดเยี่ยวเนี่ย
ครับผม น้ำไหลแห้ง
เขามาก่อน โอเค โอเค แล้วเราก็ชมดูน้ำกันก่อน กลัวมาก
หายางชมน้ำไปก่อนพวกเจ้า
แขนเนี่ยดูเหมือนกลัวมากเลยนะไม่กลัวนะ โฆษณา ตีลังกาเหมือนเด็กน้อยเนาะไอทิพย์เนาะ
พญายพงษ์ลงเลยน้ำเปล่า
ลงในน้ำเลยปะ
เออไป
ไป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 
<laughs>
ไปทะเลน้ำเลย
หลบทางเพิ่นเด้อเพิ่นแบกงานนะไปเพิ่นเตะเอาเด้อ
นี่นะครับ โอ้น้องโมโหได้ไง หอบนะครับ อืม ดูครับนู้นนะครับ
น้ำ
นะ
น้ำแบบสุดสุดลูกหูลูกตายเลยเนาะน้ำเนาะ
เจ้าย่าน โอ้
แม่ซอจะหุ่นไรเลยบอก
ไปแล้วครับชุดแรก ชุดแรกไปแล้ว
มาให้กำลังใจยายลองสายลุงพลด้วยนะครับป้าจำลองนะครับนะครับ
ไปแล้ว
ต้นฮัก ไม่รอคนน้ำแล้วต้นฮัก
ไปแล้วรปภเจ้าไปแล้ว <laughs> รปภเจ้าไปแล้ว ไปแล้ว เรือเร็วด้วย ไปนะครับทีมยูทูบเบอร์นะครับก็ทยอยไปนะครับผม ไปแล้วมันไปแล้ว
เรือยุบเลย
ต้นฮักขึ้นรถอ่ะเอ้ยขึ้นเรือ
เอียงเลย
ร่วมใจกาฬสินธุ์ อันนี้นะครับสมาคมร่วมใจกาฬสินธุ์นะครับ กุศลสงเคราะห์
เอาสปีดโบ๊ทมาด้วย
อ่ะ
สปีดโบ๊ทเรือเร็วนี่นะ
อ่า
ขับไม่ยาก
ไปแล้วครับผม
มันเหมือนเหมือนมอไซค์อ่ะมีมีมือบิด
เข้าพื้นที่ไปแล้วนะครับผมยูทูบเบอร์เรา
ถ้าใส่สองหัวดีกว่านี้อีก
ไม่ที่เอารถเอชิดไปก็ได้
ไหน
เออรถผมไปก็ได้นะ
ไปปะ
ขอสิพาดำน้ำไปนี่นะ
ไปถอยมาไป
อันนี้ขาดเลยไหมทางนี้
โอ้ถนนขาดบ่
ไม่ไม่ไม่ขาดแต่ว่ามันมันมันลึก
น้ำลึกปานไหนครับ
อันบ้านอันหมู่บ้านนู้นใช่ไหมที่เขาขาด
อันเจ้าหน้าที่น้ำลึกปานไหนครับ
สองเมตรป่ะครับ
ตั้งหน้าทางกันระดับสี่เมตรครับ
โอ้โห
ระดับน้ำสี่เมตร
โอ้พอดีครับรถผมแปลงร่างเป็นเรือดำน้ำไปได้
เมื่อกี้ยังมีสาระอยู่เลยเมื่อกี้ไร้สาระครับ
ไร้สาระไปแล้ว
ตลอดเลย
สี่เมตร
สี่เมตรป้าน
ถนนถึงเมตรไหมครับ
ถนนเนี่ยถนน
ถนนอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละครับ
เมตรห้าสิบนะ ไหวไหมครับ
ไม่ไหวแล้วครับ ถ้าสักห้าสิบได้ได้อยู่ครับ
ที่ที่น้ำมันมีกลิ่นแบบนี้เพราะอะไร
ไอ้หญ้ามันเริ่มเน่า
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ทุกอย่างมันมาเบิดแล้ว
มันมากับน้ำทุกอย่างเลย
มันมากับน้ำทุกอย่างเลย แล้วก็หญ้าก็เริ่มเน่าแน่อหย่างแน่มันก็มีกิน
กู้ภัยนะครับกับผมเรือ ลงคลิปเหรอครับ
อืมครับผม
ขึ้นเรือกัน เอาละให้บ้านนอกถืออีกแล้ว
นายพลกับนายพันมันคุยยังกันครับผม แอบแอบดูนายพลกับนายพันเขาคุยกันนะครับผม
บอกแล้วไปไม่ได้เรื่องแบบนี้ที่ชาติ ปวดแล้ว ไม่เห็นนะรถตรงนี้
โอ้เบ็ดเบิด
คนขับรถยนต์ครับขับรถยนต์แบตเตอรี่หมดครับ
โอ้ผู้พัน ผู้พันพันมาสอน นายพลครับ
จะบ้า
นายนายพันมาสอนนายพลนะครับผม
เอ้ยนั่นทำไมไม่เอามาก้อนใหญ่ๆอ่ะ
เจ้าคือบ่เอามาแบตอยู่อันหน้ารถเจ้ามาหัวหน้า
น้ำเป็นสนามลุงพันธุ์ทำไมไม่เอามา
โอ้ยเกรงเกรงใจพี่น้องนะ
โอ้ยเนาะ
น่าจะเอาเขาแบงค์สนามมาเนาะ
เจ้าคือบ่หิวมา แบตสนามเจ้าอ่ะ
ครับผม พอดีอันนั้นเดี๋ยว มาไปนอกเอาเซียเลย
ดูนะครับน้ำเชี่ยวมากเลยนะพี่น้องนะ น้ำเชี่ยวเลย
ถ้าน้ำเชี่ยวมันก็จะมีคลื่นเราจะเมาเรือนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร คล้ายกับเมารถ นี่ไม่ไม่มีที่ถ่ายกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผม
มาถ่ายตรงกลางน้ำเลยนะ
ใช่มาถ่ายกันกลางน้ำนี่แหละครับผม
นี่คือ ไม่กลัวโดนน้ำพัดหรอกครับ คอนเทนต์ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ พาทีมงาน
ครับผมอันนี้ก็น้ำก็ท่วมเยอะนะครับถ้าแค่พื้นถนนนี้ก็สูงน้ำสูงกว่าเมตรห้าสิบแล้วนะครับผมถ้าลึกเข้าไปด้านในนู่นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า นี่นะ ที่ที่ริมริมข้างๆถนนนะเข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็สี่เมตรนะโอ้ลึกมาก เนาะ ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย